คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมเราถึงสามารถใช้สิ่งของบางอย่างได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องคิด feel แบบ พอเจอปุ๊บใช่ปะ เราก็รู้เลยว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันใช้งานยังไง ทั้งๆที่เราเนี่ยไม่เคยเจอมันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูใช่ปะกดลิฟต์ปิดเสียงโทรศัพท์ หรือแม้แต่การเปิดฝาก่อนดื่มน้ำทุกครั้ง โดยที่ มันไม่ต้องมีใครมายืนอธิบายให้เราฟังเลยเว้ย ก็ไอสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ แต่มันเกิดจากการออกแบบที่ดีที่เรียกว่าการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ ซึ่งแนวคิดเนี่ย มีหลักการอยู่เบื้องหลังมากมายเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นเลย ขออธิบายก่อนว่า ผมได้มีโอกาสไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Laws of ยู เอ็กซ์ เป็นหนังสือที่รวบรวมกฎพื้นฐานของการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้งาน ที่นักออกแบบทุกคนเนี่ยควรรู้ เพราะมันไม่ได้พูดแค่เรื่องของความสวยงามใช่ปะแต่มันพูดถึงวิธีที่คนเนี่ยรู้สึกและใช้งานสิ่งต่างๆ อย่างเป็นธรรมชาติ มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่เขียนได้น่าสนใจมาก มันชื่อว่ากฎของ Jacob Laws Jacob Laws เนี่ยถูกเสนอโดยเจคอบเนลสันนักวิจัยเชี่ยวชาญด้าน ยู เอ็กซ์ เขาอธิบายไว้ว่า ผู้ใช้เนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนเว็บไซต์อื่น ดังนั้นพวกเขาจึงคาดหวังว่าเว็บไซต์ของคุณจะทำงานเหมือนกับเว็บไซต์อื่นๆที่พวกเขารู้จักอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อพวกเราเจอเว็บไซต์หรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ เราเนี่ยก็จะคาดหวังว่ามันจะทำงานเหมือนเหมือนกับสิ่งที่เราเคยเจอมาก่อน ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปเริ่มเรียนรู้ใหม่ อ่ะลองนึกภาพตามนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าคุณมีช้อนธรรมดาอยู่คันหนึ่งกับอีกคันเนี่ยเป็นช้อนที่บิดเบี้ยวไม่เป็นรูปเป็นร่าง แม้ว่าทั้งสองช้อนเนี่ยจะสามารถใช้ตักอาหารได้เหมือนกัน แต่คุณเนี่ยคงจะเลือกช้อนที่มันปกติมากกว่าใช่ไหมครับ เพราะมันคุ้นเคย ไม่ต้องเสียเวลาทดลองใหม่ ไม่ต้องคิด และคุณสามารถใช้งานมันได้เลยในทันที คุณลองจินตนาการอีกสักภาพครับว่า สมมุติว่าคุณเนี่ยยืนอยู่หน้าทางม้าลาย แต่ทางม้าลายนั้นถูกออกแบบใหม่หมด ไม่มีเส้น ไม่มีสัญญาณไฟ ไม่มีป้ายเตือน ไม่มีอะไรที่มันดูคุ้นตาเลย คุณจะข้ามปะ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะลังเลใช่ปะ แล้วก็ยืนคิดอยู่นานว่าข้ามแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัยหรือว่าโอเคหรือเปล่า หรือแม้แต่สิ่งที่เราเนี่ยคิดว่าคุ้นเคยที่สุดในโลก อย่างไฟจราจรเนี่ย สมมุติว่าจากสีแดง เหลือง เขียว กลายเป็นสีขาว สีรุ้ง หรือสีอื่นเนี่ยที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงแม้ว่าจะมีคำอธิบายเนี่ยกำกับไว้ แต่ในสถานการณ์จริงใช่ปะ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะสับสนทันที เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเห็น หรือว่า เคยเจอในชีวิตประจำวัน และอีกหนึ่งตัวอย่างเลยที่เราเจอกันบ่อยๆมากๆก็คือป้ายห้องน้ำบางทีเนี่ยนักออกแบบอยากสร้างความแปลกใหม่แล้วก็ฉีกกฎต่างๆแล้วก็เพิ่มความดึงดูดจึงออกแบบให้ป้ายห้องน้ำต่างๆเนี่ยมันดูเท่และก็แตกต่างใช่ปะ บางทีอ่ะ มันก็ไม่ใช่ตัวอักษรหรือว่าไอคอนที่คุ้นเคย หรือหนักสุดเลยก็คือการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยที่ไม่ได้อิงตามหลักการที่เราเคยเห็นในชีวิตประจำวัน สุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้ใช้อย่างเราๆก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ยืนอยู่หน้าป้ายว่า ไอ้ป้ายเนี่ยมันคือห้องน้ำชายหรือว่าห้องน้ำหญิง จนมันส่งผลต่อความเข้าใจผิดแล้วก็ อาจจะเกิดความวุ่นวายตามมาทีหลังก็ได้ ก็จริงๆอ่ะทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารไปยังนักออกแบบทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบเว็บไซต์แอปพลิเคชันผลิตภัณฑ์หรือแม้แต่ระบบต่างๆการสร้างสรรค์สิ่งใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่ควรทำครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องไม่ลืมว่าผู้ใช้งานเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เขามีความรู้มีความคุ้นเคยและก็มีประสบการณ์ในการใช้อยู่แล้ว การออกแบบที่ดีเนี่ยจึงไม่ใช่แค่ความแปลกใหม่ แต่ต้องเข้าใจง่ายและรู้สึกคุ้นเคยโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก เพราะถ้าสิ่งที่เราเนี่ยสร้างขึ้นทำให้คนต้องใช้เวลานานในการทำความเข้าใจใช่ปะ มันก็จะมีโอกาสสูงมาก ที่พวกเขาเนี่ยจะเลิกใช้มันและกลับไปหาสิ่งที่มันคุ้นเคยสำหรับเขามากกว่า เออถ้าคิดเห็นอย่างไรอ่ะ ก็เมนมาได้นะ อันนี้คลิปแอนิเมชันคลิปแรก ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเราด้วย